สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เพจหรือว่า TikTok นะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็จะพาชมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาชมเป็นตัว Next Gen นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตู เป็นรุ่นของ Wildtrak สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเกียร์นะคะ 10 สปีดให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวไมค์จะพาชมในส่วนของชุดแต่งนะ เพราะว่าคันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะตกแต่งเต็ม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวด้านบนเลย ด้านบนของเรานะคะ ก็จะใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆแบบนี้เลยทำเป็นสี two-tone ก็คือเป็นสีดำเงานะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน และใส่เป็นตัวม้าก็คือเป็นสีดำเงาเช่นกัน ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นทรงของ Raptor จะมาเป็นตัวฟอนต์ FORD แบบนี้เลย ตัวนูนๆ 3D สวยๆ แบบนี้ และใส่ในส่วนของตัวไฟ LED 3 จุดให้กับคุณลูกค้า สำหรับตัวชุดกันชนด้านหน้า อันนี้ก็คือต้องแนะนำเลยนะคะ ว่าตัวนี้ก็จะมาเป็นชุด Y ชุด Y ของเขานะคะ ก็คือจะเป็นตัวกันชนทั้งหมดเลย ครอบด้านหน้าก็จะเป็นสีดำกึ่งด้านๆนะคะ ก็คือกันชนตัวนี้เขาก็จะมาเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากทำสีอะไรจะทำเป็นสีเดียวกับตัว ครอบตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะ อันนี้สามารถทำได้ แล้วก็ลูกค้าบางท่านนะคะ แบบว่า น้องไม้แบบเราเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าไป แล้วตัวกล้องยังใช้งานได้เหมือนเดิมไหม อันนี้นะคะ องศาของเขายังเหมือนเดิม ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติ ไม่มีคลาดเคลื่อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าของเราจะมีทั้งเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลัง เพราะตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาก็คือรอบคันกันเลย เห็นไหมไฟของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบนี้เลย สวยๆนะคะ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์แบบตัว C อยู่นะ แล้วก็ในชุด Y ของเขาเขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบๆแบบนี้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือ Y เลยนะคะ เป็นชุดงานของ Y ในส่วนคันนี้ไม้ต้องบอกก่อนนะว่าที่ว่าเห็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะ ก็คือไม้ได้ทำการยกให้กับคุณลูกค้า 2 นิ้วนะ มาพร้อมกับตัวยางโอตานินะ ตัวนี้ก็คือแบบ ได้เลยว่าซีรีส์ของเขาคืออยู่ที่ 3.3 นะคะ คูณนะคะ 12.5 R20 แต่แม็กลายนี้นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆ คือเป็นลายที่สวยงามมากๆ ออฟลบจะอยู่ที่ 24 อันนี้ก็คือจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดง คือสวยมากๆนะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือแบบมีจุดเด่นอยู่เฉพาะตัว แล้วไม้ก็จะใส่ในส่วนของตัวเบ้ารองมือให้ด้วยนะคะ ป้องกันแบบว่ารอยขีดข่วน ในส่วนของตัวฟิล์มกันสาดไม้ติดให้ราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราดูเนี่ยตัวกระจกของเราก็จะมีกล้องที่ไม้บอกว่าเป็นกล้องรอบคัน ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลย Sport bar ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้ sport bar เขาจะมาเป็นตัวสีแบบเหมือนกาไฟแล้วก็ตัดด้วยบรอนซ์เงิน อันนี้ก็คือยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กระบะท้ายของเรามาจะใส่เป็นตัวชุดครอบ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำด้าน แล้วก็สำหรับตัวกล้องถอยองศาเขานะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีคลาดเคลื่อนเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันด้วย <laughs> นะ กระบะท้ายของเขานะคะ ก็คือเป็นฝาท้าย Easy Lift ก็คือเขาจะเบามากๆ อย่างมือเดียวเนี่ย อย่างไม้อะถือของอยู่หรือว่าอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็คือสามารถแบบว่าสะดวกสบายจริงๆ แล้วก็จะมีปลั๊กให้กับคุณลูกค้าด้วย ตัวปลั๊กตัวนี้ อันนี้ใช้งานได้จริงนะ <laughs> ใช้งานได้จริง นี่สายแคมปิ้งหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็จะมีจุดในส่วนของตัวแบบว่า ไว้แบบเก็บของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามีของสัมภาระเยอะๆอย่างเงี้ยมีจุดยึดเชือกยึดอะไรให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ ก็คือ สวยแหละคันนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่งแค่นี้แต่ดูดีนะ สวยงาม สำหรับNext Gen Wildtrak นะคะ ตอนนี้รถเราก็มีพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ สามารถจองมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะปรึกษาก่อนก็ได้ว่า เคสแบบไหนเป็นยังไงนะคะ สามารถปรึกษากับมายได้เลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ อยากแต่งแบบไหนไรสไตล์ไหนก็สามารถแจ้งกับมายได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามานะคะที่ 0892424073 แล้วหรือว่าจะ add QR code ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ